ECT เรียนวันเสาร์ให้อะไรเราบ้าง วิชานี้นะคะ คือวิชาสปชค่ะ เป็นวิชาที่อาจารย์เนี่ยจะมีวิทยากรแล้วก็มีกิจกรรมทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราอยากจะจบไปเรียนอะไรทำอะไรนะคะ ซึ่งวิชาวันนี้นะคะ อาจารย์จะพยายามหาตัวตนของเราให้เจอนะคะ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องเครียดนะคะแฮ่
มันจะมีช่องที่มัน intersect กันตรงนี้นะลูก
นี่ค่ะ ช่อง intersect ของเมโยทุเรศมาก
จะพูดอะไรพูดเลย TikTok ต้องการมึง อยากมีผัว ขึ้น IG ค่ะ
อยากมีผัวไหม และต่อมาอาจารย์ก็จะให้นั่งล้อมวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ present ของตัวเอง เมย์ยังไม่พลาดหรอกคนแรกไปเลย
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อแอนชิลีนะคะประกวดมิสยูนิเวิร์สปีที่แล้วเราเล่นเมโยเอง
และทุกคนได้พูดแน่นอนนะคะ พูดวนไปค่ะวนให้ครบทั้งวนนะคะ จนเพื่อนข้างๆนะคะ ที่เราบรรจบนางวาดรูปเล่นนะคะ ทุกคนก็พูดวนไปนะคะ ทุกคนมีความคิดมีไอเดีย แล้วก็มีความฝันเป็นของตัวเองนะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรไหมอาจารย์ถาม
แล้วถ้าอยาก
โอเคค่ะ เพื่อนค้นพบว่าอยากมีผัวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะรอเล่นแกก็ใครที่อยากเรียน ECT นะคะ ก็ลองดูคร่าวๆได้นะคะ ที่นี่ก็คือเหมือนนิเทศแหละ ก็เรียนแทบจะทุกอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับนิเทศ เกี่ยวกับอะไรแบบนี้เนาะก็ใครสนใจก็มาเรียนกันได้นะคะ แล้วมาเจอกันค่ะบุยบุย